วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการหักไม้กราฟลงจากตอกับจรัสสุดา channel กันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับจรัสสุดา channel นะคะ วันนี้จรัสสุดา channel ก็จะมาพาเอายิมโนลงจากตอนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะสำหรับต้นนี้นะคะก็เป็นยิมโนที่กราฟไว้นานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็กราฟหัวประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนนะคะ ตอนนั้นแต่ว่า ตอส่งไวมากนะคะ หัวไม้ใหญ่นะคะนี่ต้องดามไว้จะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ แบบนี้ก็คือควรจะหักลงเหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้รอทำในรอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ ตอเล็กเหมือนกันนะคะ รุ่นเดียวกัน แล้วก็ดูนะคะ ทั้งหัวไม้ที่ใหญ่แล้วก็หน่อนะคะ อาจจะ รับน้ำหนักไม่อยู่นะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็นรีวิวนะคะ หลังจากที่ หักลงรอบที่แล้วแล้วก็เอาลงปลูกไปแล้วนะคะ พอดีต้นอื่นๆนี้ก็คือมีคนขอซื้อไปหมดแล้วนะคะ อันนี้พอดีชอบสีนี้ก็เลยเก็บไว้นะคะ ก็ของที่สวนจรัสสุดาก็ไม่แน่ใจนะคะจำชื่อโคลนไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็หักลงแล้วก็เอามาชำล่อรากแล้วก็ น้องมีหน่อแล้วนะคะนี่ก็แข็งแรงดีแล้วนะคะ ยอดใหม่เดินดีแล้วนี้ก็เอาชำล่อรากได้ประมาณ 6-7 เดือนได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือว่าตอมันเสื่อมสภาพแล้วก็ตอนที่กราฟนะคะก็คือกราฟกับตอที่เล็กนะคะ พอดีมันส่งแล้วก็หัวโตไวตอนนี้ตอรับน้ำหนักหัวไม้ไม่อยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาพาหักลงนะคะ หรือว่าตัดลงนะคะ เอายิมโนลงจากตอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็เลย ถอนแล้วก็เอามาล้างรากไว้นานละจนจะเป็นเดือนจนตอเหี่ยวแล้วไม่ได้หักลงสักที เพราะว่าถ้าทำในช่วงที่อากาศชื้นๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ตัวหัวไม้ของเราเน่าได้นะคะ ดูนะคะ อันนี้ตอเหี่ยวเลยเพราะว่า ถอนแล้วก็ล้างรากไว้มาเป็นเดือนแล้วค่ะพอดีว่าช่วงนี้เนี่ย ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ก็เลยยังไม่หักลงนะคะ เพราะว่า ถ้าหักลงเราก็จะมีการคว้านแกนตอเนี่ย ก็แผลค่อนข้างใหญ่มีโอกาสที่ถ้าเราทำตอนช่วงอากาศชื้นๆฝนติดต่อตกติดต่อกันเป็น10 วันเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้หัวไม้เน่าได้นะคะ อันนี้ก็คือตอมันเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ก็เลยจะมาหักลงนะคะ ก็วิธีง่ายๆเลยนะคะก็คือ เราจับเลยอ้าวทำไมกล้องไม่โฟกัส จับนะคะ ก็ต้องระวังหนามนิดนึงนะคะ แล้วก็ หักเลยนะคะ ได้ยินไหมคะเปาะเลย หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ มันจะมีแกนตอนะคะ เราจะต้องคว้านแกนตอออกนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีปูนแดงหรือว่าผงอลูมิเนียม ก็สามารถที่จะเอามาทาตรงแผลได้นะคะ ตัวปูนแดงนี้จะช่วยลดการคายน้ำสมานแผลนะคะ หลังจากนั้นนะคะว่าเอ๊ะตัวแกนตอนี้เราจะ คว้านยังไง ถ้าบางคนสะดวกก็คือว่า จะเอามีดค่อยๆเซาะนะคะ แต่ว่า จรัสสุดาสะดวกในการที่จะใช้ช้อนนะคะ ช้อนกินข้าวเราธรรมดานี่แหละค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้ว ยิ่งถ้าได้ช้อนบางๆที่แบบแถมมากับอะไรนะ พวกผงปรุงรสอะไรเงี้ยที่เราเจอตามห้างพวกนั้นจะมีความบางมากจะยิ่งดีนะคะ แต่พอดีที่สวนไม่มีก็เลยใช้อันเท่าที่มีนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาปลายช้อนนะคะ ลงไปเพื่อที่จะเซาะแกนตอออกนะคะ กดไปเบาๆนะคะ ไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่า เราก็ค่อยๆหมุนนะคะ ไม่ต้องกดลงไปแรงนะคะ เพราะว่า บางทีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ ลึกเกินไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็งัดปลายช้อนขึ้นค่ะ อ๋อยังไม่ได้เดี๋ยวหมุนอีกรอบ เสร็จแล้วก็งัดปลายช้อนนะคะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินไหมคะ เปาะได้ยินเสียง อันนี้ก็คือแกนตอ หลุดออกมาละ อันนี้พอดีกินเนื้อไม้ไปด้วยนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ แกนตอก็จะออกมาหมดแล้ว ข้างในก็จะหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อไม้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะ แกนตอ หรือว่าถ้าเกิดว่า ใครที่ตอยังสมบูรณ์อยู่ก็สามารถที่จะใช้วิธีการตัดลงได้นะคะ ก็ตัวแกนตอจะกินเข้าไปในเนื้อไม้ประมาณเซนกว่าๆนะคะ ก็คือเราก็ปาดเหนือนั้นได้นะคะ แต่นี่คือตอมันเล็กมากแล้วก็เลย ใช้วิธีการหักลงเลยดีกว่านะคะ อันนี้พอดีคว้านลึกไปนิดนึงมันก็จะกินเนื้อไม้มานิดนึงนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ นิดเดียวนะคะ ส่วนตัวแผลนี้เราก็จะมา เซาะแต่งเบาๆนะคะ พอดี มองในกล้องก็เลยไม่ค่อยชัด นิดนึงนะคะ เราก็จะมา เซาะเบาๆนะคะ เซาะเอาตรงเนื้อ ตอให้แผลมัน ออกให้หมดนะคะ มันจะมีติดอยู่ข้างในนิดนึง เรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ วางไว้นะคะ อีกอันนึงดูนะคะ ดูตอนะคะ ตอเล็กแล้วก็เสื่อมสภาพนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหักลงวิธีเดียวกันเลยจับ นะคะ อันนี้ตอเหี่ยวจะหักยากนิดนึงนะคะ ปกติก็คือจะ อะไรอ่ะ ก็จะเอามาถอนออกมาแล้วก็ผึ่งไว้แล้วก็หักเลยนะคะ อันนี้เรียบร้อย อันนี้ก็จะมีแกนตอฝังอยู่เหมือนกัน ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ก็เซาะไปเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดลึกมาก เพราะว่า มีหลายๆคนนะคะ ลองไปทำตามหลังจากที่แนะนำก็คือกดตัวช้อนเนี่ยเซาะลึกเกินไปนะคะ ก็คือทำให้กินเนื้อไม้เยอะเกินไปเสี่ยงที่จะเน่าได้นะคะ เราก็ทำแค่เบาๆแล้วก็งัดขึ้น ได้ยินไหมคะ นี่ อันนี้แผลสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ อันนี้ ก็จะเป็นแกนตอ กล้องก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ อันนี้ก็จะเป็นแกนตอนะคะ นี่ให้ดูแผลนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้ก็คือไม่ต้องแต่งแผลนะคะ อันนี้สวยงามนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น Black Window นะคะ ก็ถอนไว้เป็นเกือบเดือนแล้วเหมือนกัน เพราะว่าฝนตกก็เลยไม่อยากที่จะมา เอาลงจากตอนะคะ เพราะว่าอากาศชื้นอย่างที่บอกไปแล้วต้นคลิปก็คือเสี่ยงที่จะทำให้หัวไม้เน่าได้นะคะ นี่ก็ฝนหยุดตกแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอเล็กนะคะ แต่ว่าหัวใหญ่ดูนะคะ ก็วิธีเดียวกันเลยค่ะ โอ้ยน้ำ ถ้าท่านใดมีถุงมือก็ใส่ถุงมือก็ได้นะคะ อันนี้ตอเหี่ยวก็จะบิดยากนิดนึง แต่ถ้าเป็นตอสดๆก็จะจับหักเลยได้ยินไหมคะกรอบ นี่ อันนี้ก็จะมี แกนตอติดมานะคะ เราก็ต้อง คว้านออกเหมือนเดิมนะคะ โดยใช้ปลายช้อนนะคะ ไม่ต้องกดลงไปแรงนะคะ พอดีหัวแรก ยังไม่รู้น้ำหนักมือกดแรงไปนิดนึงก็เลยกินเนื้อไม้ไปนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะนะคะ ก็ไม่มีผลอะไรนะคะ หลังจากเราคว้านแกนตอแล้วก็ทาด้วยผงอลูมิเนียมหรือว่าปูนแดงเสร็จแล้วก็เอาไป ผึ่งบริเวณที่อากาศถ่ายเทดีนะคะ แล้วก็วางลืมๆไว้เลยค่ะ วางจนกว่ารากจะงอกนะคะ หรือไม่งั้นก็จนกว่าแผลจะแห้งนะคะ ประมาณ2อาทิตย์หรือเดือนนึงก็ได้ค่ะ แล้วค่อยเอาไป ชำล่อรากนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่นะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็แผลสวยงามนะคะ ทำให้ดูอีก ต้นหนึ่ง อันนี้เห็นไหมคะ โอ้ ตอเยินมากเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย อันนี้ตอค่อนข้างเล็ก ก็ค่อยๆเซาะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินเนื้อไม้เยอะเกินไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็งัดขึ้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ แผลสวยงามนะคะ สำหรับจรัสสุดานะคะ ก็จะทาด้วยปูนแดงนะคะ จะไม่ได้ ทาใช้ผงอลูมิเนียมนะคะ ก็หลังจากที่ ทดลองทำมานะคะ ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะคะ ก็ช่วยลดการคายน้ำป้องกันพวกเชื้อราที่จะมาขึ้นหัวไม้ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เห็นว่าตอนนี้มีปูนแดงชนิดหลอดขายด้วยนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาซื้อที่ไหนนะคะ พอดีไปเจอใน เพจต้นไม้ที่คนลงคลิปไว้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือง่ายที่สุดก็คือซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนี่แหละค่ะ ปูนกินหมากทั่วไปก็ได้นะคะสำหรับใครไม่มีปูนแดงนะคะ อันนี้แผลสวยมากนะคะ ทาแล้วก็วางผึ่งทิ้งไว้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจจรัสสุดา channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ